เมื่อผู้สร้างต้องการคัดสรรมนุษย์ที่ดีให้ดำรงสืบต่อไปพวกไม่เอาไหนจะถูกกำจัดผู้ที่เหลือรอดจะได้รับขนานนามว่าบูรแห่งพระเจ้าสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FV Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคยกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า As the Gods Will เกมเทวดาฆ่าไม่เลี้ยงเช่นเคยหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ซับสไครป์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้งแฟนเพจ a c e b o o k และอ n s t a g r กรมนะ โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งชุนพระเอกของเรากําลังตกอยู่ในเกมดารุมะให้ความตายสายตาที่มันจับจ้องคนหากคุณขยับก็จะแหลกสลายกลายเป็นศพเลือดที่ไหลนอออกมาจะก,กระจาก,กระจายกลายเป็นลูกแกว้วสมาชิกในห้องของชุนตายแล้วไม่รู้ต่อกี่คนทุกคนในห้องนี้ต่างต้องการชีวิตรอดเลยวิ่งไปที่ประตูแต่ใช้แรงยังไงประตูก็ไม่ขยับเลยเมื่อ,อดารุมะหันกลับมาคนที่เปิดประตูก็แหลกสลายไปอีกหลายทางห้องเหลือไม่ถึงครึง่งทุ ทุกคนต่างกังวลกวายแต่ดีที่มีชายคนหนึ่งในแวนบอกให้ทุกคนตั้งสติอยู่นิ่งๆตอนมันหันมาก็พอในระหว่างที่ดารุมะหันกลับไปมันทำเพลงอย่างสนุกสนานรอคอยจังหวะที่จะหันมาในแวนก็บอกให้ดูด้านหลังของมันกดปุ่มหนีแล้วเกมจะจบเพื่อนในห้องไม่คอยท่ารีบกระโจนเข้าไปเพื่อกดปุ่มแต่แล้วไอ้ดารุมะมันก็หันกลับมาทำให้ชายคนนั้นแหลกสลายกลายเป็นลูกแกว้วโดยความวิตกกังวลบางคนคุมสติไม่ได้เลยต้องกลายเป็นศพเป็นทีละรายที ะรบางคนพยายามพุ่งเข้าไปแต่ก็ต้องลื่นล้มกับลูกแก้วที่เรียงรายอยู่บนพื้นจนสุดท้ายผู้เหลือรอดมีแค่ชุนกับเพื่อนแวน่นเวลาก็เหลือแค่34วิีวิเพื่อนแว่นเกิดไอเดียจะใช้ตัวเองเป็นฐานให้ชุนกระโจนไปกดปุ่มเธอเดินไปเวลาไม่ค่อยท่าพื้นก็มีแต่ซากศพคงจังลําบากชุนก็หวาดกลัวเธอในระหว่างที่เขากระโดดไปละ่ะระหว่างที่เขายุการอากาศมันหันมาชุนก็ต้องกลายเป็นศพแต่ก็ไม่มีทางเลือกในแว่นคุกเข่าทําตัวเป็นฐาน ชุนไม่รอช้าวิ่งเสริมแรงกระโดดลอยล่องไปบนอากาศและสามารถกดปุ่มมันได้ทันก่อนที่มันจะหันกลับมาและแล้วเกมก็ได้จบทั้งคู่ดีใจมากที่ไม่ต้องกลายเป็นศพแต่แล้วไอ้ตุ๊กตามันกลับลุกขึ้นและจ้องมองไปที่นายแว่นจนนายแว่นกลายเป็นศพไปอีกรายมันอธิบายว่าคนที่กดปุ่มทากาฮารุชุนคือผู้รอดชีวิตตัดภาไปก่อนเนิ่มเกมชุนเป็นเด็กน้อยธรรมดารรมดาคนหนึ่งที่มีเพ่ินแว่นอยู่เคียงข้างโดยตลอดเขาใช้ชีวิต เสกเพลงไปวันๆน,นึกถึงอยู่เสมอว่าโลกใบนี้มันน่าเบื่อไม่มีเกมไหนที่เขาเล่นแล้วสนุกเลยแต่ถึงกันนั้นโลกใบนี้ก็ยังมีสิ่งที่สดใสอิชิกะเพื่อนเก่าสมัยเด็กโตมาส飒สวยขนาดนี้แต่ชุนเองก็ไม่กล้าไปจีบมีสิ่งที่สวยงามก็ต้องมีสิ่งที่มืดมนโรงเรียนนี้มีอามมยะนักเลงที่เฝ้าฝันเต้าไต่ต,ตัวเองเพื่อไปสู่สูงสุดของชีวิตและชุนก็เข้าเรียนกับเพื่อนแวนในระหว่างที่อาจารย์สอนจูๆ่ๆไอตุ๊ก,กตาดารุมะมันก็ได้ ปรากฏลงมาทับหัวอาจารย์แหลกสลายและเกมก็ได้เริ่มขึ้นและจบลงโดยที่ชุนรอดชีวิตเพียงคนเดียวมันบอกกับชุนว่าไปได้แล้วไอหนูน้อยเดี๋ยวแมวก็จะมาแล้วชุนก็มึนงงว่านี่คืออะไรใครเป็นหนูใครเป็นแมวและแล้วอีจิก็ได้เปิดประตูมาเธอเรียนอยู่อีกห้องและแต่ละห้องก็มีผู้เหลือรอดแค่คนเดียวอีจิเธอเป็นคนที่อยู่ใกล้ตุ๊กตาดารุมามากที่สุดเธออยากช่วยเพื่อนๆเลยเอื้อมมือไปกดมันแต่แล้วการช่วยเหลือของเธอกลับกลาย เป็นการฆ่าเพื่อนทุกคนแต่นี่ไม่ใช่เวลาเศร้าเวลาที่จะมาเล่าอะไรพรัำเพื่อรีบโทรบอกคนอื่นว่างานเข้าแต่มือถือกลับไม่มีสัญญาณเดินไปทั่วโรงเรียนบานประตูกลอกอย่างแน่นหนามีแค่เส้นทางที่กำหนดไว้ให้พวกเขาเดินชุนพยายามพ,พังกระจกแต่มันก็แข็งกล้าเกินไปทั้งคู่วิ่งตรงมาจนมาถึงโรงยิมทันทีที่ชุนกับอีจีเข้าไปประตูมันก็ล็อกอย่างแน่นหนาในนั้นมีเพื่อนๆมากมายที่รอชีวิตในแต่ละห้องซึ่งมีประธานนักเรียนสั่งการให้ทุกคนเปลี่ยนชุดชุน E กับอีจีก็งงว่าทําไมต้องเปลี่ยนพวกเขายังไม่รู้ว่ารงยิมแห่งนี้จะเป็นสนามของเกมถัดไปพอตรงพื้นสนามมันเขียนเอาไว้ว่าเอากระพรวนไปแขวนให้แมวเกมก็จะจบและแล้วพื้นสนามก็ได้กางออกสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาคือแมวกว่าขนาดยักษ์ถึงมันจะดูน่ารักและน่าเอ็นดูแต่มันสามารถยืดคอไล่จับกินคนได้อย่างสบายคนแรกทุกกินไปคนที่เหลือก็ได้แต่ยืนอึง้งก้าวขาไม่ออกทําอะไรไม่ถูกจนรายที่สอง จับกินทั้งหมดได้แต่วิ่งหนีเอกระเรกได้แต่วิ่งวิ่งและก็วิ่งและแล้วอิจิก็สังเกตเห็นกระพวนกิ้งอยู่บนสนามอิจิเลยบอกกับชุนชุนก็ได้นึกถึงคำที่เกียนอยู่บนสนามถ้าเอากระพวนนี้ไปแขวนที่แมวเกมจะจบชุนรีบตะโกนบอกทุกคนว่าเราต้องใช้กระพวนนี้โยนใส่ห่วงที่คอแมวแล้วเกมจะจบและโชคดีของพวกเขาในกลุ่มนักเกียนมากมายมีนักกีฬาบาสเมื่อหนึ่งของโรงเรียนอยู่ด้วยเขาไปลองชุดโดยใช้ลูกบาสและหมั่นเข้า ห่วงในอย่างง่ายดายสบายมากฉันทําได้แน่ส่งกระพลมาอิจิรีบโยนไปคิกคุรับมันเล็งเข้าไปที่ห่วงและชูสุสดแรงใครเห็นก็รู้ว่ามันลงห่วงแต่แล้วแมวตัวน,นั้นมันกับขยับมือและรับลูกเอาไว้มันขยับแขนขาได้และใช้กระพนสัต์ใส่คิกคุอย่างรุนแรงจนร่างคิกคุลอยละล่องไปฟาดกับผนังเลือดอาบจนเสียชีวิตความหวังสุดท้ายได้จากไปความวุ่นวายได้กลับมาแมวยักษ์ไล่กินคนไปเรื่อยและมันจับจ ออกมาที่ชุนและอีจิแต่ทว่ามันกลับไม่ทำร้ายพวกเขาเลยชุนเลยนึกออกว่ามันไล่กินแต่หนูเท่านั้นทุกคนรีบถอดเสื้อออกทําให้แมวนิ่งไปสักพักแต่แล้วเจ้าแมวยักษ์ก็ไล่กินคนต่อนั่นก็เพราะว่าเมื่อหนูหมดไปเหยื่อรายต่อไปก็คือคนคนแล้วคนเล่าโดนกินเข้าไปแต่แล้วชุนเขาเกิดคิดไอเดียใส่ชุดหนูเป็นตัวล่อและเปิดโอกาสให้เ,เพื่อนๆชุดกระพงให้ลงห่วงชุนใช้สกิลพระเอกล่อหลอกมันหลบหลีกแบบดิจิตอลแต่แล้วก็โดน หางแมวฟาดจะล้มลงในจังหวะน,นั้นชุนได้ยินเสียงบางอย่างโอ้ยคันหลังจังเลยคันจนนอนไม่หลับเลยใครก็ได้ช่วยเกาให้ทีเหมียวชุนได้รับรู้ว่าเขาสามารถได้ยินเสียงแมวแต่ทว่าทำไมคนอื่นไม่ได้ยินเจ้าเมียวกำลังหาคนเกาหลังพอมันนอนไม่หลับด้วยอาการคันเมื่อรู้ดังนั้นชุนเลยวิ่งแต็มแรงกระโดดเข้าไปเกาะหลังแมวและเกาหลังให้มันแมวก็มีอาการเคลิบเคลิ้มอย่างเห็นได้ชัดแต่ทว่ามันยังขออีกเกาให้อีกชุนใช้ทั้งมือและขาเกาให้มันแต่ก็ยัง ไม่พอเขาเลตโกนบอกให้เพื่อนช่วยมาเกาหลักให้มันหน่อยมันจะได้นอนหลับอิจิเลยวางบอลและกระโดดขึ้นไปช่วยไปเกาอีกแรงส่วนคนที่เหลือก็ใช้ไม้ถูพื้นใช้ผ้าเกาหลักให้มันและในที่สุดแมวก็ได้หลับทุกคนโล่งใจและชุนก็ไปหยิบกระพุนมาเพื่อไปชดแต่ทว่ากลุ่มนักเรียนก็ไม่ยอมให้ไปถ้าเกิดมันเหมือนด่านแรกละ่ะคนที่กดปุ่มเท่านั้นที่จะรอดฉันจะเป็นคนชดเองเด็กๆแต่ละคนต่างกันแย่งกระพวนจนเกิดเสียงดังทะเลาะไปมาโดยที่ไม่มีใครสังเกต ว่าแมวมันได้ตื่นมาพร้อมกงเล็บอันแหลมคมศาสซาใส่เพื่อนนักเรียนจนตายไปอีกสองรายทุกคนต่างกังวลกวายแต่ชุนก็นึกไอเดียออกและบอกให้อิจิเอาลูกกระพุนและเดินมาทางนี้เพราะเขาหายไปไม่นานและกลับมาประจันหน้ากับแมวพร้อมกับลูกกระพุนสองใบนั่นก็เพราะว่าชุนได้วางแผนใช้ผ้าปกคลุมลูกบอลกับลูกบาสเพื่อล่อหลอกมันถ้ามีลูกกระพุนสองอันละก็มันปัดไม่ทันแน่ชุนและอิจิแยกย้ายซ้ายขวาเพื่อไปชุดบอลแต่ทว่าระหว่างที่ชุนวิ่งผ้า มันกลับเปิดออกทําให้แมวเห็นว่าในมือชุนมันเป็นแค่ลูกบาส์เมื่ออิจิชูลงไปแมวกลับปัดมันได้ทันทีแต่ทว่านั่นเป็นแค่กลลวงลูกกระพวนจริงๆอยู่ที่ชุนมันถูกหอ่อโดยพาและลูกบารอีกทีชุนใช้จังหวะที่แมวไม่สังเกตชูลูกกระพวนไปเต็มแรงแมวไม่ทันทั้งตัวทําให้ลูกบาสตรงไปที่ห่วงอย่างจังแต่ทว่าชุนชูพลาดหมดสิ้นแล้วละชีวิตนี้แต่ทว่าบุคคลปริศนาได้ปรากฏขึ้นมาจากด้านหลังของแมวรับลูกของชุนและโยนใส่ห่วง เขาผู้นั้นก็คืออามายะนักเกรงประจําโรงเรียนและเกมที่สองก็ได้จบลงแมวก็ได้ประกาศว่าผู้เหลือรอดชีวิตมีแค่3มคนจุนกุยเอจยยังมีคนที่เหลืออีกนี่แต่เมื่อสังเกตดูดีๆที่ด้านหลังของแมวเจ้าอามายะนักเกรงหัวโจกมันฆ่าเพื่อนที่เหลือไปหมดแล้วนั่นก็เพราะว่ามันคิดว่านี่เป็นเกมที่พระเจ้าสร้างขึ้นและประชาชต้องการคัดเลือกคนที่แข่งๆเท่านั้นโลกใบนี้ไม่มีจุดยืนสําหรับผู้ที่อ่อนแอและฉันเห็นแล้วว่านั้น ก็เหมือนกับฉันแกร่งเหมือนกับฉันคนที่มีชีวิตอยู่และไม่นึกถึงความตายคือผู้ที่อ,อดแออีจิก,ก็มาช่วยแก้ต่างว่าคนอย่างชุนไม่เหมือนนายหรอกเขาไม่โหดเหี้ยมฆ่าใครเหมือนนายได้อามายะก็บอกว่าเธอก็ไม่ได้ดีดีอะไรถ้าไม่ได้รับคําสั่งการจากชุนก็ไม่ต่างอะไรกับใสสว่าตัดภาพมาที่โลกภายนอกตอนนี้ทั่วโลกได้ทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนซึ่งไม่ใช่แค่โรงเรียนเดียวที่เป็นแบบนั้นมันเป็นกับทั่วโลกมีผู้เสียชีวิตมากกว่า1ิบล้านคนซึ่งเมื่อรัฐบาลรู้ เด็กก็ตายไปกือบหมดแล้วและก็มีข้อมูลใหม่เด็กหลายคนหายตัวไปอย่างไม่พบศพและยังมีลูกบาศก์ปริศนาขนาดใหญ่ลอยล่องอยู่ในอากาศในแต่ละเมืองซึ่งก็มีนักวิชาการตีความว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของการบุกรุกจากมนุษย์ต่างดาวมันต้องจับเด็กที่เหลือรอดไปทดลองแน่และในเน็ตก็มีข่าวลือเรื่องเด็กที่เหลือรอดต่างขนาดนามพวกนั้นว่าบุตรแห่งเทพเจ้าซึ่งข้อมูลนั้นก็มีหนุ่มปริศนาที่กักตัวอยู่ในห้องคอยจับตาและสอดส่องอยู่ตลอดเวลาตัดภาพมาที่ฉู เขาสะดุ้งตื่นและคิดววาให้การทั้งหมดเป็นความฝันทาคาเซเพื่อนเก่าสมัยเด็กก็ได้มาทักว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเมื่อชุนได้เหลือบมองสภาพโดยรอบทุกคนสวมชุดสีขาวอยู่ในห้องพป็นศนาทําให้เขารู้ว่าเมื่อกี้ไม่ใช่ความฝันและที่นี่ก็ไม่รู้ว่าที่ไหนแต่ที่แน่แน่นอกจากทาคาเซยังมีไทระหนุ่มเนื้อต่างโรงเรียนและทาโอกะจากโรงเรียนหญิงหลวนถูกขังไว้ที่นี่ด้วยทั้ง4คนคุอผู้เหลือรอดในแต่และโรงเรียนและสิ่งที่คล้ายคนของพวกเขาคือชื่อขึ้นต้นโดยทอท่า อาจจะเป็นไปได้ว่าถูกสุ่มให้อยู่ด้วยกันตามรายชื่อชุนกับทาคาเซคุยกันเสียงดังไทระก็บอยทุกคนเงียบหน่อยฉันกําลังคํานวณเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นผ่านคอมส่มกันเป็นเด็กเน้นจริงๆชุนพยายามเปิดประตูแต่อีกแล้วมันถูกล็อกเอาไว้ในห้องก็มีแท่นบางอย่างวางน่าสนใจชุนเลยกดมันทําให้กลไกจอโมนิเตอร์ปรากฏขึ้นมามันบอกเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นด้านนอกไทระได้รับรู้ว่าคนด้านนอกขนาดนาพวกเขาว่าบุตรแห่งประเจ้าเขาก็คิดว่า มันน่าสนใจดีนี่เป็นเกมที่ถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้าแน่ๆพกเราได้รับการคัดเลือกน่านสนุกดีจริงๆและข้อความมันก็ปรากฏบนจอถ้าเปิดประตูด้วยคุณแจและแล้วเสียงก็ดังมาจากด้านนอกประตูได้ถูกเปิดออกสิ่งที่ลอยล่องเข้ามาคือเทวทูตทั้ง4ี่มาเพื่อชวนทุกคนเล่นเกมเป้าหมายแรกที่มันจับจองคือไทระไทระก็ยินดีเล่นโดยไม่ปฏิเสธน่านสนุกดีนี่เกมกติกามันก็ง่ายมากเทวทูตทั้ง4ีได้ไอธิบายว่าผู้เล่นต้องหลับตา และพวกเราจะเดินวนรอบร้องเพลงจนจบและผู้เล่นต้องทายว่าเทวทูตตนใดอยู่ด้านหลังของตนไทระเล่นเกมด้วยความมั่นใจแต่ทว่าเขากลับตอบผิดซึ่งผู้แพ้ก็ต้องมีบทลงโทษไทระโดนแสงเลเซอร์จี้ไปที่หัวและเขาก็ตกอยู่ในผวังร่างกายของเขาตกอยู่ในการสั่งการของเทวทูตทั้ง4เทวทูตสั่งการให้ร่างกายของไทระเอาหัวโกผืนโกแล้วโกเล่าจนหัวแบะเสียชีวิตหลังจากที่เล่นเกมกับไทระเสร็จมันก็มา ชวนทาโอกะจังเล่นเกมแต่ทาโอกะไม่มีท่าทีจะเล่นด้วยมาเลยปรึกษากันว่าข้าดีไหมทาโอกะเมื่อได้ยินดังนั้นเธอก็ต้องฟื่นใจเล่นเมื่อเกมเริ่มเธอปิดตาเอาไว้เทวทูตทั้ง4ร้องเพลงและบินวนเธอเมื่อเพลงจบก็ให้เธอถ่ายว่าใครอยู่ด้านหลังแต่ทาโอกะคิดไม่ออกนึกไม่ถูกว่าใครกันแน่และแล้วเทวทูตท่านหนึ่งได้บอกบู้หมดเวลาแล้วและทาโอกะก็โดนทำโทษโดนจี้แสงเลเซอร์และบทลงโทษของเธอเทวทูตได้ แยกขาสองข้างของเธอออกอย่างช้าๆจนร่างกายแบ่งออกมาเป็นสองส่วนและลายต่อไปที่เทวทูตทั้ง4ี่จับตามองคือทาคาเซเธอหวาดกลัวมากชุนเลยอาสาจะเล่นด้วยฉันอยากเล่นมากเลยนะมาเล่นกับฉันหน่อยสิและแล้วเกมของชุนก็ได้เริ่มชุนปิดตาหมานก็ร้องเพลงและบินวนและให้ชุนทายว่าใครอยู่ด้านหลังชุนได้ดนนึกคิดแล้วก็บู๊หมดเวลาอ้าวตายซะชุนเมื่อได้ยินเสียงของเทวทูตด้านขวาเขาก็ตอบทันทีเคอิจิเคอิจิอยู่ด้านหลัง ชุนตอบถูกแต่ทว่าหมดเวลาแล้วชุนก็บอกว่าเปล่าเสียงที่ได้ยินเมื่อกี้ไม่มีใครพูดสักหน่อยฉันเปิดเสียงจากนี่ฉันได้บันทึกเสียงลงไปในโทรศัพท์ตอนที่ถ้าโอกาสเล่นเกมเมื่อเทวทูตเป็นฝ่ายแพ้พวกมันก็กรีดร้องและระเบิดตูม้มแหลกสลายเป็นทั้ง4ี่องค์และรางวัลที่ชุนได้มาคือคุญแจอันโตถึงจะยังไม่เข้าใจว่าคุญแจนี้ใช้ทําอะไรแต่พวกเขาก็หยิบันมาและเปิดประตูออกไปเดินออกไปไม่นานก็มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีคุญแจเหมือนกันกําลังโดนไล่ล่าโดย วทวดาธูเองความตายเด็กหนุม่มตะโกนขอความช่วยเหลือจับมือฉันหน่อยและทั้ง3ก็ได้จับมือประสานกันเทวดาธแหเองความตายจะไม่ทําร้ายคนที่มีเพื่อนและจับมือกันแล้วหมันก็ลอยล่องไปแต่ถึงกันนั้นทาคาเซก,ก็มีอาการหวาดกลัวชุนได้จ้องมองเธอและเห็นสร้อยคอของเธอทําให้เขานึกย้อนภาพในอดีตในวันที่ทาคาเซคิดจะฆ่าตัวตายก่อนที่เธอจะโดดลงไปเธอได้เหลือบมองเห็นชุนที่กําลังควางปลาแก้วเพื่อระบายอารมณ์เธอเดินมาหาชุนและหยิบแก้วคว่างปลา ทำลายมันเพื่อระบ,บายอารมณ์ด้วยเช่นกันทางคูไม่ได้พูดอะไรมากแต่การทำลายสิ่งของทำให้ทุกคนได้ระบ,บายความทุกข์อยู่ในใจจนทาคาเซเลิกคิดจะฆ่าตัวตายและเธอก็ห้อยเศษแก้วนั้นเอาไว้ที่คอมาโดยตลอดเพื่อเตือนใจณนะปัจจุบันสิ่งเกลีดร้องของความช่วยเหลือดังมาจากอีกห้องและคนที่กำลังโดนไล่จากเทวทูตในความตายคืออิจิชุนเมื่อได้เห็นเธอก็รีวิ่งตู่เข้าไปสาลพื้นและจับมือเธอเอาไว้ทำให้เทวทูตเลิกไล่ตามอิจิสักทีแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ ผนังมันพังทลายปรากฏใบหน้าตัวการ์ตูนที่มีรูคุญแจทั้ง7รูเสียบคุญแจเกมจะจบแล้วด้วยแรงสะเทินที่สั่นไหวทําให้พวกเขาเจอกับอีกสองหนุ่มซึ่งตอนนี้ผู้เหลือรอดมีทั้งหมด6คนกับคุญแจแค่4ี่ดอกถ้าหาไม่ครบเจเกมก็จะจบเวลาก็เหลือน้อยเต็มทีและและความหวังก็ได้ปรากฏคุญแจดอกหนึ่งถูกลากมาตามพื้นและคนที่พามันมาคืออามายะเขาคือผู้ถูกครองคุณแจที่เหลือทั้ง3แต่ทว่าจํานวนคนมี8คนต้อง การผู้เหลือรอดแค่เจอามายะเลยหักคอคนที่เขาลากมาด้วยอย่างไม่ปราณีก่อนที่จะเสียบคุณแจทั้งเจ็ดไปพร้อมกันและเกมนี้ก็ได้จบลงเสียงก็ได้ดังออกมามีชีวิตต่อแล้วไปเปลี่ยนเสือ้อซะาพวกเขาได้รับสัมภาระส่วนตัวของแต่ละคนที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้ตัดภาพมาอย่างภายนอกตอนนี้ทั้งโลกโกละหนกับเหตุการณ์ที่เด็กนันเกเรียนหายตัวไปในส่วนจิตคนที่เหลือเมื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วก็เดินมาตามทางจนมาถึงโรงอาบน้ําที่เยือกเย็นกลายเป็นน้ําแข็งและผู คุมเกมที่สี่ก็ได้ปรากฏมีขาวตัวใหญ่ขี่สเก็ตพาพโผเดินมหาผูเลื์รอบทั้ง4มันได้แนะนําตัวว่าฉันคือมีขาวและฉันชอบสีขาวเพราะสีขาวบริสุทธิ์มากที่สุดและเกลียดคนที่มีหัวใจสีดํามากที่สุดเพราะฉะนั้นห้ามโกโหกนะและมันก็ได้เปิดกติการในการเล่นเกมนี้ถ้าพูดความจริงเกมจะจบแล้วถ้ามีคนโกหกก็จะต้องเลือกว่าใครจะสงวยชีวิตคําถามแรกอาหารที่เจ้าชอบคืออะไรทุกคนต่างตกใจทําไมคําถามมันง ขนาดนี้และถึงเวลาที่ต้องตอบแต่ละคนก็บอกสิ่งที่ชอบของตนเบอร์เกอร์ราเมงซูชิแกงกะหรี่ข้าวห่อไข่เมื่อตอบจนหมดครบทุกคนเจ้ามีขาวก็ได้สูดกลิ่นและมันได้กลิ่นของคนโกหกยอมรับมาว่าใครโกหกไม่งั้นข้าจะกินทุกคนให้เวลาสองนาทีทุกคนต่างถกเถียงกันว่าใครโกหกแน่นอนไม่มีใครรู้ว่าใครโกหกแต่และแล้วคนที่มีพิรุธที่สุดคือไอหนุ่มหัวฟูเสื้อลายพรางเมื่อเสียงส่วนใหญ่ชี้ไปที่มันหนุ่มหัว ูก็ตกเป็นเป้าในการฆ่าถูกมีขาวตัวใหญ่ซัดหมัดจนร่างกายนี้แหลกเหลวคำถามที่2ชอบทาคาฮะชุนคุง yes or no คนที่ไม่รู้จักก็ตอบว่า no ส่วนอามายะก็ตอบว่า yes ที่เหลือก็คือสาวๆตอบมาสิอิจิกะคุงอิจิก็บอกว่ารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆสนิทกันมากถ้าถามว่าใช่หรือไม่ก็ใช่คนสุดท้ายทาคาเซเธอก็ตอบอย่างอึงอ้งว่า yes แต่ทว่าก็เป็นอีกครั้งที่มีขขาวตัวโต,วตวได้กลิ่น ของคนโกหกหาคนโกหกให้เจอให้เวลาสองนาทีอีกครั้งที่ทุกคนถกเถียงกันแต่ก็ไม่มีใครตอบได้ว่าใครโกหกเจ้ามียักษ์เลยเซลเอ๊ะถ้าหาไม่ได้จะตายกันหมดนะไม่ดีเลยนะคนโกหกจิตใจสกรปรกเนี่ยฉันชอบสีขาวมากมากเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีพ่อหนุ่มชุดดําเริ่มสังเกตการเขาอยู่กับเด็กเดชชุดแดงมาโดยตลอดเราฝ่าฟันมาด้วยกันส่วนชุนอามายะและอีจิก็มาจากโรงเรียนเดียวกันต้องมีหนึ่งในพวกเราที่แปลก แยกจากคนอื่นคนคนนั้นคือทาคาเซและสองหนุ่มก็ได้หวตดเธอก่อนที่เวลาจะหมดนานทําให้ทาคาเซตกเป็นเป้าชุนก็พยายามปกป้องแต่ทว่าก็สายไปแล้วทาคาเซโดนมันตันหมัดจนแหลกเหลวไปอีกรายเพื่อนสมัยเด็กของชุนตายไปต่อหน้าตัตาชุนทําได้แค่มองกองเลือดที่แปรเปื้อนอยู่บนหิมะและแล้วชุนก็เอะใจและเขาก็ได้รู้คําตอบว่าใครคือคนโกหกในนี้ก็ยังมีคนโกหกอยู่เขาโกหกมาตั้งแต่แรกตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกัน นายไงล่ะไอมียักษ์แกไม่ใช่มีขาวแกมันมีดำเลือดของทากาเซเป็นสิ่งที่บอกฉันเจ้ามียักษ์เมื่อถูกบดโบงมันก็ร้องครั่งและกรีดขึ้นมาอยากหนักก่อนที่จะกระโดดลอยขึ้นไปและทุ่มตัวเองลงมาก้นจมหิมะจนไม่สามารถลุกได้และแล้วหิมะที่แปดเปื้อนตามตัวมันก็ได้ละลายปรากฏร่างจริงเจ้ามีดำที่แสนสุกระบกสรุปผู้เหลือรอดมีแค่ห้าคนและแล้วสถานที่ก็ได้เปลี่ยนเป็นเมืองร้างชายฝั่งทะเลครั้งนี้จะเป็นเกมอะไรอีกล่ะ หนุ่มน้อยเสื้อแดงก็ได้ตอบคงจะเป็นเกมที่มีศัตรูขึ้นต้นด้วยมะที่เขารู้ก็เพราะว่าศัตรูในเกมแต่ละด่านเชื่อมต่อกันด้วยเกมต่อคําด่านแรกดารุมะต่อไปก็มาในคินโกะที่แปลว่าแมวกวาดโคเคชิตุก,กตาไมา้ชิโรคุมะมีขาวคุมะลงท้ายด้วยมะก็ต้องขึ้นต้นด้วยมะและเขาก็ดาวถูกศัตรูด่านต่อไปปรากฏงานก็คือมาตรสกาตุก,กตาแม่ลูกดกในนั้นยังมีตุกตาซ้อนกันอยู่อีกสตัวนี่ คือด่านสุดท้ายแล้วสิ่งที่จะเล่นนั่นก็คือถ้าเตะกระป๋องได้เกมจะจบกติกา,ก,าก็ง่ายมากลำดับแรกให้ยักษ์เอากระป๋องลงมาจากด้านบนไปตั้งไว้ตรงกลางวงในระหว่างนั้นคนอื่นๆก็ไปซ่อนตัวพอยักษ์ตั้งกระป๋องได้แล้วก็จะออกมาตามหาคนซ่อนถ้าเจอก็ต้องจ้องหน้ามันแล้วพูดเชือ,อ,อกมาในระหว่างที่เหยียบกระป๋องนั่นก็เท่ากับว่ายักษ์จับคนได้คนที่ถูกจับก็ต้องอยู่ในโคกหากมีคนเตะกระป๋องได้ก็จะถูกยักษ์ไล่ตามจับกิน ตัวประกันก็จะถูกปล่อยแต่ถ้าเตะกระป๋บบองนั้นแล้วมันก็จะระเบิดออกมานั่นก็แปลว่าผู้ที่เตะกระป๋บบองคือผู้เสียสยละเพื่อช่วยเหลือทุกคนเกมก็จะจบตัวประกันก็จะถูกปล่อยแต่ในทางกลับกันหากยักษ์จับคนได้มากกว่า3คนเกมก็จะจบยักษ์ก็จะชนะสรุปง่ายๆเกมนี้จะเล่นกันจนดวงอาทิตย์รับขอบฟ้าทนานเวลานั้นยักษ์สามารถจับคนได้มากกว่า3มันก็จะชนะทุกคนต้องหลบหนีจากการจับกลุ่มของยักษ์จนกว่าเวลาจะหมด แต่ถ้าหากโดนจับเพื่อนก็ต้องสละชีวิตเพื่อปลดปล่อยคนที่อยู่ในคุกแต่โชคร้ายคนที่จับไม้ได้เป็นยักษ์คืออามายะคนที่อันตรายที่สุดและเกมก็ได้เริ่มขึ้นอามายะไม่รอช้าเตะตุต๊กตาแม่ลูกโดเพื่อสอยกระล่อยลงมาและวางตรงวงกลมและวิ่งไล่ตามคนที่หนีไปใช้เวลาแค่แป๊บเดียวก็ได้กระทืบสองหนุ่มและลากเข้าคุกอย่างไงไ่ายดายเหลือแค่อิจิกับชุนที่ยังซ่อนตัวอยู่ซึ่งทางคู่ก็แอบมองยักษ์อยู่บนปราสาทซึ่งยักษ์ตัวนี้ก็ฉลาดพอที่จะเห็นพวกเขา มันรีบวิ่งขึ้นมาชุนรีบเตรียมทางออกที่จะปีนลงไปลงไปทางวันไดก็ไปจะเอกมันพอดีและชุนก็ลงเป็นคนแรกแต่ทว่าอิจิลงไปไม่ทนันเลยโดนมันจับตัวเข้ากรงตอนนี้เหลือแค่ชุนที่กำลังหลบซ่อนยากก็ใจเย็นพอเพราะว่ามันจับคนได้มากกว่า3มแล้วแค่รอเวลาให้เกมจบเท่านั้นแต่ทว่านั่งรอแบบนี้ก็ไม่สนุกอามายะเลยตะโกนท้าทายว่าแกมาสิจะมุดหัวทําไมแกถ้าเป็นแกก็ต้องมาช่วยเพื่อนแกมาถนาไม่มีอะไรเสีย หายหรอกฉันจะรอแกอยู่ตรงนี้แต่ทว่าอีจิก็ตะโกนว่าไม่ต้องมาอย่าเชื่อในสิ่งที่มันโป๊โปดจงทําตามใจตัวเองอย่าลงกลนในเกมของมันเด็ดขาดชุนที่รับฟังทุกอย่างอยู่เหมือนจะคิดอะไรบางอย่างออกและเดินออกมาพร้อมชุดเกราะเหล็กเขามาประชันหน้ากับยักษ์พร้อมกับชุดเกราะกดมีอยู่ว่าถ้าเหยียกบกระป๋องก็ต้องเอ่ยหน้าแต่ถ้าไม่เห็นหน้าอยากยยก็เหยียบกระป๋องและจับกุมเขาไม่ได้แต่ทว่าชุดเกราะที่ชุนใส่มามันทําให้เขาเดินเหินไม่สะดวกเธอถาไปหมดจนกลายเป็น เปานิงยักษ์ก็วิ่งเข้าไปหาเขาเพื่อไปต่อสู้ชุนที่เคลื่อนไหวไม่สะดวกก็ไม่สามารถตอบโตได้จนหน้ากากเกราะถูกถอดไปและเปิดเผยใบหน้ายักษ์ก็เดินไปที่กระป๋องเพื่อเหยียบแต่ก็ไปไม่ถึงเพราะเจ้ายักษ์โดนชุนล่ามโซเอาไว้แล้วตอนที่เข้าปะทะเมื่อกี้และสิ่งที่ชุนจะทําคือสละชีพตัวเองพร้อมกับยักษ์ชุนปล่อยตัวเองตกลงทะเลจมน้ําไปเพราะชุดเกราะที่หนักอึง้งเจ้ายักษ์ก็พยายามลากตัวเขาขึ้นมาอย่างแข็งขันชุดเกราะมันก็หนกักแต่แรงของเขามี มากเหลืออิจิโศกเศร้าที่ชุนต้องตายแต่ว่าเปล่าเลยเขายัางไม่ตายชุนสามารถถอดชุดเกราะก่อนตกลงน้ําและตอนนี้เขาก็ได้ปีนกําแพงขึ้นมาเพื่อมาเตะกระป๋องเจ้ายักษ์ดิ้นรนจนสามารถหลุจดจากพันธนาการทั้งคู่รีบวิ่งตูมาที่กระป๋องคนหนึ่งจะเหยียบเพื่อจับกลุ่มอีกคนหนึ่งจะเตะเพื่อปลดปล่อยและคนที่ไปถึงกระป๋องก่อนคือชุนและแล้วกระป๋องก็ได้หยุดนิง่งไม่ได้ระเบิดตามที่ว่าเอาไว้และเวลาในการเล่นเกมก็ จบลงตุกตาแม่ลูกโดกทั้ง3ก็มาแสดงความยินดีกับผู้ที่ชนะอามายะก็หัวเสียเขาพ่ายแพ้เลยไปหาเรื่องกับตุกตาฉันคนที่พระเจ้าเลือกใช่ไหมฉันจะไม่ตายใช่หรือเปล่าตุกตาก็หัวเราะจะตายทําไมฉันบอกเลยไงว่าเล่นเอาสนุกนะและพลุก็ถูกยิงขึ้นสู่ท้องฟ้าแสดงความยินดีกับทุกคนที่ผ่านด่านสุดท้ายมาทุกคนต่างฉลองด้วยไอติมชุนกับอิจิก็ได้คุยกันหลังจากนี้ถ้าเราออกไปได้ชุนชวนอิจิปไปดู ซึ่งอีจีก็ไม่ปฏิเสธช็อตวันซึ่งในเรื่องนี้ก็มีแต่เมื่อชุนได้เห็นแม่ไอติมเขาถึงกับอึง้งเพราะว่าตุ๊กตาแม่ลูกดกทั้ง3าก็ได้มาแล้วบอกว่าเกมทั้งหมดที่ฝ่าฟันมานอกจากความแข็งแกร่งไหวพริบสติปัญญาต้องมีอีกสิ่งอย่างหนึ่งนั่นก็คือโชคและที่ไม้ไอติมของชุนมันถูกเขียนไว้ว่ามีชีวิตต่อเมื่อชุนหันไปมองอีจิอีจิก็ยิ้มมาพร้อมน้ำตาและสองหนุ่มผู้โชคร้ายก็ถูกแสงเลเซอร์ยิงใส่ตัว จนแหลกสลายเป็นไออิจิก็มีชะตาการรมไม่ต่างกันชุนได้แค่มองแต่ทําอะไรไม่ได้และผู้ที่เหลือรอดมีแค่ชุนกับออยามะพวกเขาทั้งคู่ถูกส่งตัวไปสู่ชั้นบนของลูกบาศ์ทางประเทศกลังจับตามองพวกเขาผู้ที่เหลือรอดตัดภาพมาที่ชายปิศาที่ไม่เคยแม้แต่ออกจากบ้านครั้งนี้เขาเปิดประตูออกมาเพื่อช่วยโลกในส่วนสองผู้เหลือรอดออยามะก็ยิ้มปร่าปลืม้มที่ตนคือบุตรแห่งพระเจ้าผู้ถูกเลือกให้ชนะโดยประสงค์ ของพระเจ้าแต่ชุนก็ไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริงตุกตาแม่ลูกดกก็ได้มาพูดผิดลองคิดดูดีๆสิดารุมะมาในกินโกโคเกชิชิโรุมะมาโตโรชกาคามีเกมต่อคำเพื่อมาเจอกับพระเจ้าและพระเจ้าที่ทุกคนพูดถึงคือชายเร่ร่อนผู้นี้นี่เองและหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกด like, ไลค์ซับสไครป์เป็นกลังใจกับกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย